ในวันที่1ธันวาคมมีเงินเข้ามาแล้ว ซึ่งในเดือนนี้จะมีกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของเงินพิเศษ ตลอดจนกลุ่มอุทธรณ์รอบเก็บตก แล้วก็ผ่านคุณสมบัติจนยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนั้น ซึ่งในส่วนนี้จะได้อะไรบ้าง มีข้อมูลมาให้เช็คกันแล้วด้วย ถือว่าเป็นข่าวดีที่กลุ่มตกหล่นได้รับการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน หรือคนที่ผ่านอุทธรณ์รอบเก็บตก ที่ได้ประกาศผลไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา หรือว่าคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในกลุ่มนี้ก็สามารถจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 ธันวาคมได้เช่นเดียวกัน แถมจะได้สิทธิ์ย้อนหลังรวม 8 เดือนเต็มๆ คือตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤศจิกายน เท่ากับว่า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้อุทธรณ์ขึ้นมา ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นรอบเก็บตก จะได้รับวงเงินซื้อของใช้จำเป็น ที่ใช้จ่ายให้เดือนละ 300 บาท ย้อนหลังให้ถึง 8 เดือน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,400 บาท และก็รวมกับวงเงินที่รัฐจะต้องเติมให้ในเดือนนี้อีก ก็ 1,430 บาท เท่ากับว่าจะได้วงเงินรวมทั้งสิ้น 3,830 บาท โดยวงเงินทั้งหมดสามารถเริ่มใช้ได้ทันที ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป และในส่วนของคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพิเศษเหล่านี้อย่างที่กล่าวมา ยังคงได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามเดิมตามปกติ